กำลังเดือดเลยค่ะ ปลาชิ้นใหญ่ๆ นี่นะคะ เราใช้เป็นปลานิลค่ะ เราไม่ใช้ปลาดุก ถ้าปลาดุกมันจะเป็นก้างนะคะ อันนี้กิน ปกติเขาจะใส่จานเนาะ แต่เราใส่ชามก๋วยเตี๋ยวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมีเมนูนำเสนอน้ำยาป่าปลานิลนะคะกินขนมจีนอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือ คนที่จะทำให้เรากินนะคะ คือพี่ชมพูค่ะ เย้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าน้ำยาป่าปลานิลมันน่ากินแค่ไหน นี่นะคะ กำลังเดือดเลยค่ะ ปลาชิ้นใหญ่ๆ นี่นะคะ เราใช้เป็นปลานิลค่ะ เราไม่ใช้ปลาดุก ถ้าปลาดุกมันจะเป็นก้างนะคะ อันนี้กินง่ายเข้าปากได้สบายเลยค่ะ น่ากินไหมคะ ผัก เห็นแค่ผักก็น่ากินแล้วใช่ไหมคะ สวยงาม ขนมจีนหนึ่งเข่งค่ะ ผักสด ผักลวก น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ว่าวันนี้จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นขนมจีนที่เรานึ่ง เพราะว่าขนมจีนของเราใส่ตู้เย็นไว้เส้นมันจะแข็งค่ะ วิธีการให้นิ่มคือเอานึ่งเอานะคะทุกคน บรรยากาศการอร่อยแซ่บก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ นี่นะคะ อันนี้ของพี่บุญทัน อาโชว์หน่อยพี่คำแรกอร่อยไหม
โอ้โห
อย่าหัวเราะสิคะ
อย่างขนาดนั้นเลย
หนึ่งเป็นไงคะพี่ เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยมค่ะ
พูดให้กำลังใจคนทำหน่อยค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
โอเคค่ะ ของเรานะคะ ดูชามค่ะ เล็กสมชื่อเลยค่ะ
พี่สาวคนโตเนี่ย
ยังไม่มาค่ะ เป็นไงคะน้องนิดอร่อยไหมคะเห็นไหมพี่ชมพูยกนิ้วทุกคนเลยค่ะ ก็ถึงคิวเรากินแล้วนะคะ ต้องรีบกินค่ะ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อน นี่นะคะของเรา
มืออาชีพดีชื่อเดียวตั้งไว้เองเดียวเนาะ
ปกติเขาจะใส่จานเนาะ แต่เราใส่ชามก๋วยเตี๋ยวค่ะ
จุ้มไปให้รับจุ้มจุ้มมาก่อน
อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ตำปุ๊บกะลาปั๊บนะ